หมอเสรีนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของถุงน้ำรังไข่ก็มีคนไข้รายหนึ่งนะเป็น polycystic ovary นะก็คือเป็น PCOS นะเป็น รังไข่ที่มีรวงผึ้ง มาตรวจโรงพยาบาลด้วยเรื่องของปวดท้องน้อยแล้วก็แผนกศัลยกรรมนะอายุ คนไข้อายุแค่31เองไม่เคยมีลูกก็ไปตรวจที่แผนกศัลยกรรมศัลยกรรมก็เป็นที่น่าสังเกตว่าปัจจุบันนี้เขาจะทำ CT scan เกือบทุกเคสที่เป็นปวดท้องนะแล้วสงสัยทางศัลย์เพราะว่าเป็นมาตรฐานของเขาไปแล้วเช่นไส้ติ่งเนี่ยเขาก็จะดูว่ามันมี diameter หรือว่ามีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะ ขนาดที่เกินเท่านี้จะคิดถึงไส้ติ่งแล้วก็การวินิจฉัยก็ค่อนข้างจะ ดีนะครับ น่าจะเกือบ 100% นะครับ ก็เลยเป็นมาตรฐานทีนี้พอเขาดูอัลตราซาวด์ปรากฏว่าเขาเขียนมาว่าเป็น ถุงน้ำรังไข่ขนาดประมาณ 4 เซน นะฮะ ก็ขอให้มาตรวจปรากฏว่าคนไข้เนี่ยอ้วนมากเลยหนักประมาณ100กว่ากิโลอะ100ต้นๆอะ110อะไรเงี้ยนะประมาณ110ก็ผมก็เลยต้องดูอัลตราซาวด์อีกครั้งหนึ่งผ่านทางช่องคลอดนะดูอัลตราซาวด์อีกครั้งก็ พอดูอัลตราซาวด์ไปมันก็เป็นถุงน้ำประมาณ4 เซน ข้างในเนี่ยค่อนข้างใสนะคิดว่าน่าจะเป็น functional cyst functional cyst นี่ก็คืออะไร functional cyst ก็คือว่าไข่ไม่ตก แล้วมันโตไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ มันก็จะโตประมาณสัก ไม่เกิน10 เซนนะ ไอ้ถุงน้ำพวกนี้เนี่ยมันจะยุบเองยุบตัวเองได้แต่นี้บางคนไข้บางคนไปเจอหมอเขาชอบผ่าตัด เขาผ่าตัดเข้าไปแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องคุยตั้งแต่ต้นเลยว่าคิดว่าเป็นอะไรถ้าถุงน้ำใสๆก็จะเป็น functional cyst เราพบบ่อยก็ไม่ต้องผ่าตัดกินยาคุมประมาณ6 สัปดาห์ถึง8 สัปดาห์ไอ้ถุงน้ำพวกนี้มันก็จะยุบแต่ก็มีกรณีที่มันไม่ยุบบ้างเหมือนกันนะเป็นครึ่งปี1 ปีก็มีนะฮะแต่นี้คนไข้ที่กลัวพวก มะเร็งส่วนใหญ่จะพยายามขอให้เรา ผ่าตัดจริงๆแล้วถุงน้ำชนิดนี้ไม่ต้องผ่าตัด มันยุบเองแต่มีบางครั้งบางคราวที่มันแตกเองเหมือนกัน การแตกของถุงน้ำที่เป็น functional cyst เนี่ยคนไข้จะปวดประมาณ2 ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงปวด รุนแรงมากนะถ้าคนไม่รู้เนี่ยแล้วก็ไม่เคย ตรวจเจอมาก่อนเนี่ยก็จะผ่าตัด เข้าไปก็ไม่มีอะไรก็เป็นน้ำเลี้ยงไข่เป็น follicular fluid อาจจะใช้กล้องเข้าไปลอกๆหน่อยก็ได้แล้วก็ถ้ามีเลือดออกตรงตำแหน่งที่แตกแล้วก็เย็บนิดนึงได้เหมือนกัน นะแต่ส่วนใหญ่เราที่ผมติดตามมาเนี่ยมีมากมายของคนไข้ที่ไม่ต้อง ผ่าตัดเลยแต่เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะวันแรกต้องนอนโรงพยาบาลก่อนพอนอนโรงพยาบาลลุกเดินได้อะไรปั๊บตอนแรกอดอาหารใช่ไหมพอลุกเดินได้กินอะไรได้ไม่ปวดอะไรมากก็กลับบ้านแล้วก็อีก3วัน5วันหรือ7วันเนี่ยเราก็มาดูอาการอีกนะถ้าอาการไม่แย่ลงอะไรเงี้ย หลังจาก7วันไปแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรส่วนใหญ่เราก็ นัด สูงสุดก็2อาทิตย์นะติดตามทุก3วันอะไรเงี้ยคนไข้ไม่เป็นไรเราก็หลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องผ่าตัดนะแบบที่บอกก็คือว่าคนไข้ที่เป็น functional cyst เนี่ยเราเจอบ่อยต้องคนที่ดูอัลตราซาวด์บ่อยๆแล้วก็เขาเจอ คนไข้ประเภทนี้บ่อยๆไม่งั้นแล้วต้องเอาไปผ่าตัดไปด้วยกล้องยังไม่เป็นไรเพราะเราเดินได้เลยไอ้ผ่าตัดท้องด้วยมือนี่ผ่าตัดท้องมาเนี่ยโอ้โห ปวดเป็นเดือน